นายชลวิทย์ ยุวชิต เกิดเมื่อวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ อายุ สี่สิบสี่ ปี สำเร็จการศึกษาสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต จากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ประจำสาขาวิชา เทคนิคการสัตวแพทย์ และดำรงตำแหน่งรองคณบดี ฝ่ายพัฒนานักศึกษา และบริการวิชาการ คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จากความรู้ความสามารถอันเป็นที่ประจักษ์ จึงได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ราชภัฏอุดรธานีอีกตำแหน่งหนึ่ง
ก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งมาครบ เก้าสิบเอ็ด ปี มีนโยบายหรือปรัชญาที่ มั่นคงก็คือเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อท้องถิ่น และพันธกิจที่สำคัญที่จะกระทำได้อย่างเต็มที่ก็คือครูบาอาจารย์ที่อยู่ในหน่วยงานต่างๆ ที่จะไปให้บริการทางวิชาการ เอาความรู้ที่มีไปช่วยดูแลสังคม ดูแลท้องถิ่นที่เป็นปัญหาด้วย
ในช่วงแรกของชีวิตรับราชการ นายชลวิทย์ ยุวชิต ได้ทำงานอย่างอุทิศตนและเสียสละ จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ารับพระราชทานเหรียญตราสัญลักษณ์ พระนามาภิไธยย่อ มวกทองคำ จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ด้วยความจงรักภักดี และเพื่อสนองนโยบายของมหาวิทยาลัย จึงได้ริเริ่มจัดตั้งหน่วยสัตวแพทย์อาสา เพื่อสมทบหน่วยสัตวแพทย์ มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยแรกของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ เพื่อเป็นการสืบสานงานตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จึงได้จัดทีมบุคลากรออกให้บริการทางด้านสุขภาพสัตว์ ตลอดจนให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดระหว่างสัตว์สู่คนในท้องถิ่นที่ทุรกันดาร
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่พวกเราชาวคณะเทคโนโลยีนะครับได้ลงมาบริการวิชาการสู่พี่น้องประชาชนนะครับในหน่วยสัตวแพทย์อาสาสมทบร่วมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีของจังหวัดอุดรธานีนะครับพวกเราทีมคณาจารย์แล้วก็บุคลากรแล้วก็รวมทั้งนักศึกษานะครับได้ลงมาบริการวิชาการทางด้านสุขภาพสัตว์เลี้ยงแก่พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นที่ห่างไกลแล้วก็ทุรกันดารนะครับ ทุกอย่างเหล่านี้กิจกรรมเหล่านี้เป็นการปลูกฝังทั้งจิตสำนึกเองนะครับสู่ตัวนักศึกษาในการที่ได้รู้จักในการเสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินนะครับในการบริการชาวบ้านหรือพี่น้องประชาชนนะครับนักศึกษาจะเกิดการเรียนรู้นักศึกษาจะเกิดทักษะนะครับในตัวของนักศึกษาเองซึ่งทุกอย่างเหล่านี้นะครับจะกลับคืนเข้าสู่ตัวของเขาและวันหนึ่งในวันในวันในวันข้างหน้านะครับเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญของชาติบ้านเมืองของเรา
จากการทำงานที่ทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังสติปัญญา จนทำให้หน่วยสัตวแพทย์อาสาสมทบได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกรรมการของหน่วยแพทย์พอสว ซึ่งถือเป็นหน่วยสัตวแพทย์หน่วยแรกของภาคอีสาน จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ารับพระราชทานเข็มกรรมการของหน่วยและเหรียญตราสัญลักษณ์ สว จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจอย่างสูงสุดแก่ตนเองและผู้ร่วมงาน จากปณิธานที่แน่วแน่ที่จะสนองงานใต้เบื้องพระยุคลบาท จึงได้นำบุคลากรในหน่วยงานลงไปสนองงานในพระราชดำริ ภายใต้โครงการสัตวแพทย์พระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดมุกดาหารด้วยความเสียสละ
สำหรับงานในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ท่านอาจารย์ชลวิทย์ก็ได้เป็นผู้นำในการที่จะฝึกฝนนักศึกษาคณาจารย์และนายสัตวแพทย์ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดูแลรักษาสัตว์เพื่อบริการพี่น้องประชาชนโดยไม่เห็นแก่เวลา ของทางราชการไม่ว่าจะเป็นกลางค่ำกลางคืนท่านอาจารย์ก็ได้มาดูแลตลอดเวลาด้วยความอุทิศตนและเสียสละเป็นอย่างยิ่ง
จากนโยบายของรัฐบาลไทยที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน และด้วยปณิธานอันมุ่งมั่นที่จะนำความรู้ความสามารถให้ก่อเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่แยกเชื้อชาติและศาสนา จึงได้เกิดงานวิจัยที่สำคัญ เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาโรคอุจจาระร่วงอย่างรุนแรงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งงานวิจัยในครั้งนี้ถือเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกจากการตอบรับให้ไปนำเสนอในงานประชุมสัตวแพทย์โลกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ณ กรุงปราก ประเทศสาธารณรัฐเช็ก จากการใช้ความรู้ความสามารถยังได้สร้างสรรค์งานวิจัยที่ช่วยในการพัฒนาชาติไทย โดยได้รับการยอมรับทั้งในระดับนานาชาติและระดับชาติกว่า สิบ ชิ้นงาน จากการทุ่มเทพัฒนางานวิจัย จึงได้เกิดแนวคิดริเริ่มในการขยายความร่วมมือระหว่างองค์กรภายนอกจนได้ก่อตั้งศูนย์เฝ้าระวังโรคระบาดระหว่างสัตว์สู่คนขึ้นเป็นแห่งแรกในจังหวัดอุดรธานี และนายพันธกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ราชภัฏอุดรธานีได้ยกระดับมาตรฐานการให้บริการด้านสุขภาพสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพจนเป็นที่ยอมรับตลอดจนบูรณาการการทำงานร่วมกับการเรียนการสอนให้เป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกปฏิบัติแก่นักศึกษา จนเกิดทักษะความเชี่ยวชาญซึ่งเป็นการตอบสนองต่อพันธกิจของมหาวิทยาลัยในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพไปรับใช้สังคมท้องถิ่นต่อไป นอกจากนี้ยังมีการพัฒนางานทางด้านวิชาการศัลยศาสตร์สัตว์เล็กโดยเฉพาะงานศัลยกรรมกระดูกสันหลังซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับในเชิงวิชาการด้านสัตวแพทย์เป็นอย่างสูง
โดยที่ผ่านมาในเรื่องของการศัลยกรรมกระดูกสันหลังนี้เราจะถือว่าเป็น ทางการแพทย์เราเรียกว่า case study นะครับเราจะใช้ตัวนี้ในการฝึกฝนนักศึกษาของเราแล้วก็ทีมแพทย์ของเราเราจะไม่คิดค่าบริการ นะครับซึ่งซึ่งเป็นนี่เป็นที่ภาคภูมิใจของทีมงานมากนะครับในเรื่องของงานศัลยกรรมกระดูกสันหลังที่เราไม่คิดค่าบริการเนี่ย ผมคิดว่าในประเทศไทยของเรามีที่ที่โรงพยาบาลสัตว์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเราเท่านั้น
ชีวิตอันทรงคุณค่าด้วยวิถีของการเสียสละเพื่อแผ่นดิน นายชลวิทย์ยุวชิตได้ใช้ชีวิตนอกเวลาราชการในการอุทิศตนด้วยศรัทธาที่ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนา ท่านได้สละทั้งกำลังกาย กำลังทรัพย์ เพื่อทำนุบำรุงและรักษาพระศาสนาไว้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย